กอลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา เอาเลยค่ะในหะดีษดังกล่าวสามสิบสองพี่น้องคำว่าอัสริอูบินยานาซาฟุกฮะในมัซฮับชาฟีอียะห์นี้ หยิบยกหะดีษนี้ไปเป็นดาลีลหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องสุนัตเวลาแบกผ้ามายัดไปกูโบนี้ สุนัตให้แบกผ้าไปอย่างรีบด่วนรีบเร่ง ซึ่งเรื่องดังกล่าวพี่น้องนะผมอธิบายให้ฟังเช่นนี้ว่าเนาะสรุป จากหะดีษดังกล่าวนี้ฮุกมหลักการว่าด้วยเรื่องการเคลื่อนย้ายแบกผ้ามายัดไปกูโบนี่ หนึ่งมันพี่น้อง อ่านะสุนัตให้แบกผ้ามายัดไปกูโบนี่คือ อ่าผ้ามายัดไปกูโบนี้สุนัตให้เดินรีบรีบเร็วกว่าการเดินปกติ ฮุกมที่หนึ่งคือสุนัต อัสริอูนี่ฮุกมที่หนึ่งคือสุนัตก็คือเดินปกติธรรมดาเนาะแต่อันนี้สุนัตให้เดินแคบสักนิด เหมือนเวลาเราหาห้องน้ำเลยพี่น้องอ่ะตรงไหนละช่วมปะเนี่ยเห็นเลยอ่ะที่เดินเชื่ออยู่ไม้เลยเนาะแค่ปักเดียวปะนั่นเลย เหตุผลพี่น้องที่นบีบอกหนึ่งถ้าหากว่ามายัดนั้นเป็นคนดีเป็นคนซอเลห์นี่สุนัตให้เราที่ว่าพาไปยังรีบด่วนเพื่อให้เขาไปได้รับเนี่ยมัดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหลุมฝังศพในกูโบ เขาเป็นคนดีแคบให้เขาได้ไปรับของดี สองถ้าหากว่ามายัดเป็นคนชั่วเป็นคนเลวพี่น้อง นี่ข้าแคบเหมือนกันเหมือนที่ผมบอกเล็กเดียวว่านบีสั่งอย่าให้สิ่งที่ไม่ดีที่ชั่วที่เลวตั้งอยู่บนบ่าเราบนต้นคอเรานานๆนะแค่พาไปว่างๆเลย อ่าพาไปฟัง เนาะ อ่าเหมือนดังที่ราบูกล่าวใน ต่อหนังสือฮาชียะตัรมาซีเล่มที่เสนาที่เจ็ดร้อยสิบห้า เนี่ยบอกว่า อิสรอรีบเร่งพี่น้องสุนัตให้รีบเร่งนี้ ไบนันมัชยินมุอตาดวัลคอบับอิลลัมยาดุรรฮู ถ้าหากไม่เกิดมุดรัต นะ ไม่กลัวว่าจะเกิดมุดรัต คือหมายความว่า ไม่ใช่ว่ารีบเร่งจนกระทั่งว่าดุดนะมายัดพลิกทองความไม่ปนันไม่ใช่เลยฮะเนาะอ่าคือให้เดินเร็วกว่าการเดินปกติ เนี่ย แล้วจากหะดีษดังกล่าวพี่น้อง ว่ามินหูนะส่วนหนึ่งที่ถูกพาหัมมาจากหะดีษดังกล่าวนี้ ตารกุซุฮบะติอะฮลิลบิตอละฮ์วะฆอยริศอลิฮีนสุนัตให้ละทิ้งหญ้าไปคบไปฆ่าไปคุยไปคลุกคลี นะครับคนที่ชั่วคนที่เลวคนที่ลำบาก คนที่ว่านะคนที่ชั่วร้ายคนที่ว่าฆอยริศอลิฮีนไม่ใช่คนซอเลห์ นะจากหะดีษ สองฮุกมที่สองพี่น้อง ถ้าหากว่าเรากลัวว่ามายัดมันจะอืด มันจะพอง อ่าเนี่ย ไอ้นี่นี่การแบกผ้ามายัดนี้วูญูบันวาญิบจะต้องซึ่งโร สองยุคสองฮุกมอยู่ ที่ว่าสุนัตนี่ก็คือมายัดปกติ สุนัตให้แคบสักอีกนะผ้าไปเร็วๆแต่ถ้าหากว่าเป็นมายัดที่ว่าเรากลัวว่า นะมันจะเปลี่ยนอะไรล่ะ อ่า ไฟลคีฟาตาไกยูรูหูบิตาอันนี เรากลัวว่ามันจะบรูบออ่านะมันจะเปลี่ยนกลิ่นมันจะออกกลิ่นมันจะหนาวมันจะพองนี้ นะไอ้นี่ก็ไม่ฟามว่าวาจิบจะต้อง นะซึ่งโรนะจะต้องรีบเร่ง อืม ดังนั้นเอาสรุปพี่น้องว่าการแบกผ้ามายัด อันนี้สรุป แบกผ้ามายัดไปคูโบมีอยู่สามหุกมหลักๆหนึ่งสุนัตให้รีบเร่ง ผ้ามายัดไปคูโบให้เดินเร็วกว่าการเดินปกติถ้าหากว่ามายัดสภาพปกติ สองพี่น้องมักรุห์ เดินเร็วเกินไป เกินชนิดที่ว่ากลัวจะให้โทษแต่เดี๋ยวนี้มายัดมันนี่พลิกความ อันนี้มักรุห์ สามพี่น้องวาญิบ จะต้องแคบผ้ามายัด เนาะถ้าหากว่า เรากลัวว่าถ้าชามันจะกลืนอืดมันจะหนาวมันจะพองนะอันนี้วาญิบ นะเพราะฉะนั้น กะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของมายัดด้วยนะเป็นที่ตั้ง